อันดับที่2
ยังไม่แน่ยังไม่แน่อันค้ามาสเลิงจากธนาคารออมสิน
ตามมาด้วย
ตรีโกเมศสุขประเสริฐนั้นไปทำการเก็บตัวฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกจักรยานโลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ตอนนี้นั้น น่าจะเป็นหมายเลข51นะครับสมคิดฮารตะวันครับนำมาเป็นที่1ครับ ตามมาด้วยหมายเลข77ครับนนทกรอินโคกสูง หมายเลข51นั้นไม่น่ามีปัญหาครับเข้าโค้งที่2ออกมา แล้วก็เข้าสู่ในช่วงระนาดครับ กำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วก็เลี้ยวอย่างสวยงามครับสำหรับหมายเลข51สมคิดฮารตะวันตามมาด้วยหมายเลข77นนทกรอินโคกสูงตามมาด้วยหมายเลข1
ด้วยมารินไบ สมคิดหารัแชมป์ในสนามที่3รุ่นทั่วไปชาย ครับ โกเมศสุขประเสริฐเป็นไทยเซ็ตที่2เป็นกมลวันครับ
ออกตัวมาแล้วครับตอนนี้ชุติการกิจวานิชเสถียรครับนำมาเป็นที่1ตามมาด้วยใครครับเรามาดูโค้งแรกครับวรัญญาแซ่แต้ครับ
ก็จะเป็น
ตามมาเป็นที่2ชุติการยังโชว์ฝีมือได้เหนือชั้นครับ ที่1นั้นชุติการกิจวานิชเสถียรครับนำมาเป็นที่1ตามด้วยวรัญญาแซ่แต้ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายวรัญญาแซ่แต้ตามที่2ชุติการนั้นโดดเนินสุดท้ายแล้วก็เข้าเส้นชัยครับ1 2 3 4
รัญญาแซ่แต้จากเรคคอร์ดอันดับที่2นิสเถียรครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ
พี่ธีรชัยผ่านนะครับพี่ธีรชัย ต่อท้ายได้เลยนะครับ
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4
ผ่านเลยครับผ่านเลยครับ
ส่งหัวใจรัวๆมาได้เลยครับสำหรับ
หมายเลขถัดไปครับหมายเลข24ครับ
นางสาววรัชยาทีมชาติไทยในอนาคต
อยู่ที่3ครับผู้นำนั้น หมายเลข81ครับ
สลับกันไปสลับกันมา
เจ้าขวัญครับ สระบุรีนั้นจะทำการตัดวงในนะครับแล้วขึ้นไปบล็อกไม่สำเร็จนะครับ
ตอนนี้เป็นสุพรรณบุรีนะครับตามมาเป็นอันดับที่2ครับ
ผู้นำนั้นยังเป็น อ้าว2จะแซงได้หรือเปล่าครับ2จะแซงได้หรือเปล่า แล้วก็ไม่สำเร็จนะครับ
สุพรรณบุรีอันดับ2แชมป์ตกเป็นของนางสาวหทัยเพชรถามครับ นุ่มๆ
หมายเลขถัดไปครับหมายเลข88โปรนะครับ
เป็นรายโปรนะครับลายที่ยากกว่าลายก็จะเป็นธรรมดาครับ
เดินการออกมาแล้วครับใครจะเป็นผู้นำครับตอนนี้โอ้โหนี่โดด3นะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับหมายเลข88ครับตามมาด้วยหมายเลข69โดด3ครับที่1นั้นไม่น่ามีปัญหาครับเรามาดูตำแหน่ง2และ3และ4ครับตอนนี้เบียดเสียดสูสีมาเลยครับ ที่1นั้นหมายเลข88กำลังเข้าโค้งสุดท้ายตามมาด้วยหมายเลข22เจ้าขุน แล้วก็หมายเลข69ครับออมสิน แล้วก็คอปเตอร์เข้าเส้น
4อภิสิทธิ์ใจอยู่ออมแสนวิชิตพงษ์มงคลสิริจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร